ถนนกรุงเทพมหานครในวันนี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางคมนาคมที่เต็มไปด้วยรถยนต์ ผู้คนและเสียงแตรเท่านั้นแต่ยังเป็นเวทีแห่งเสียงของประชาชน ที่สะท้อนความคิดความฝันและความหวังของคนไทยทุกชนชั้นทุกอาชีพทุกวัยถนนแต่ละสายในกรุงเทพมหานครมีเรื่องราวของตัวเองมีพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงวุ่นวายที่เราได้ยินทุกวัน ในยามเช้าถนนสุขุมวิทเต็มไปด้วยผู้คนเร่งรีบไปทำงาน บางคนยืนรอรถเมล์บางคนถือกาแฟแก้วโปรดเดินเร็วๆเพื่อให้ทันเวลาแม้แต่ในช่วงเวลาที่ดูธรรมดาที่สุด เสียงของประชาชนก็ยังดังอยู่ในรูปของความพยายามในการใช้ชีวิต ความอดทนและความหวังที่จะมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า เสียงของคนขับแท็กซี่ที่พูดคุยกับผู้โดยสาร เสียงของแม่ค้าขายข้าวแกงที่ยิ้มแย้มแม้แดดจะร้อนจัด ทั้งหมดนี้คือเสียงแห่งชีวิตที่แท้จริงของเมืองหลวง ในยามบ่ายเราอาจเห็นกลุ่มวัยรุ่นถือป้ายรณรงค์เพื่อสิ่งแวดล้อม หรือกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาส่งเสียงเรื่องความเท่าเทียม เสียงเหล่านี้คือการแสดงออกถึงพลังประชาธิปไตยในรูปแบบใหม่ เสียงของคนรุ่นใหม่ที่ไม่กลัวจะพูด ไม่กลัวจะเปลี่ยนและต้องการเห็นสังคมไทยที่เปิดกว้างมากขึ้น ถนนราชดำเนินถนนสีลม หรือแม้แต่ในย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ล้วนเคยเป็นพื้นที่แห่งการแสดงออกที่ทรงพลังของประชาชน กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่ผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความดั้งเดิมได้อย่างน่าสนใจ ด้านหนึ่งเรามีตึกสูงระฟ้าห้างสรรพสินค้าหรูและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า อีกด้านหนึ่งเรายังมีวัดเก่าตลาดสดและชุมชนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตแบบไทยเอาไว้ได้อย่างงดงาม ในความแตกต่างนี้เองที่ทำให้เสียงของประชาชน ในกรุงเทพมหานครมีความหลากหลายมีทั้งเสียงของผู้มีฐานะและเสียงของคนหาเช้ากินค่ำทุกเสียงต่างมีคุณค่าและมีสิทธิ์ที่จะถูกได้ยิน ถนนในกรุงเทพมหานครยังเป็นภาพสะท้อนของปัญหาและความหวังในเวลาเดียวกัน เสียงบ่นของคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเรื่องค่าครองชีพ เสียงของนักเรียนที่อยากให้ระบบการศึกษาดีขึ้น หรือแม้แต่เสียงของผู้สูงอายุที่อยากให้เมืองนี้น่าอยู่สำหรับทุกวัย ทั้งหมดนี้คือเสียงเรียกร้องให้สังคมไทยหันมาฟังกันมากขึ้น เพราะเมืองที่ดีไม่ใช่เมืองที่เงียบสงบ แต่คือเมืองที่ฟังประชาชนของตัวเอง เมื่อดวงอาทิตย์ลับฟ้าถนนกรุงเทพมหานครก็ยังไม่เคยหลับเสียงของนักดนตรีเปิดหมวกเสียงของคนขายอาหารกลางคืนเสียงหัวเราะของกลุ่มเพื่อนที่นั่งกินหมูกระทะข้างทาง ล้วนเป็นสัญญาณของชีวิตที่ยังคงเดินต่อไป เมืองนี้มีจังหวะเป็นของตัวเอง และทุกคนคือโน้ตดนตรีในบทเพลงเดียวกันที่ชื่อว่ากรุงเทพมหานคร ในอีกมุมหนึ่งเสียงของประชาชนกรุงเทพมหานครยังเป็นแรงผลักดันสำคัญต่อการพัฒนาเมือง ตั้งแต่เรื่องระบบขนส่งมวลชนความปลอดภัยไปจนถึงสิ่งแวดล้อม การที่ประชาชนกล้าแสดงความคิดเห็นและแสดงความต้องการอย่างสันติ คือรากฐานขององค์การพัฒนาอย่างยั่งยืน เมืองที่เติบโตได้จริงต้องเป็นเมืองที่ไม่ปิดกั้นเสียงของผู้คน กรุงเทพมหานครอาจจะวุ่นวายอาจจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งแต่ในความวุ่นวายนั้นก็มีความงดงาม มีความสามัคคีที่แฝงอยู่ในวิถีชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือกันเวลาเกิดอุบัติเหตุ การส่งรอยยิ้มให้คนแปลกหน้าหรือการร่วมแรงร่วมใจกันในยามที่เมืองต้องเผชิญวิกฤต ทุกเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า เสียงของประชาชนไม่ได้ดังแค่ในถนนใหญ่แต่ดังอยู่ในหัวใจของทุกคน ดังนั้น ถนนกรุงเทพมหานคร เสียงของประชาชน จึงไม่ใช่เพียงคำขวัญแต่คือความจริงของชีวิตในเมืองหลวง เสียงเหล่านี้คือพลังที่หล่อหลอมให้กรุงเทพมหานคร เป็นเมืองที่มีชีวิตมีความหลากหลาย และมีหัวใจที่เต้นอยู่ตลอดเวลา เมืองนี้ยังคงเดินต่อไปพร้อมกับเสียงของผู้คนที่ไม่เคยเงียบ และไม่เคยหมดความหวังในอนาคตของประเทศไทย